ดูด่วนศึกหยุดอาเซียน บุรีรัมย์บินงัดยะโฮร์ แพ้มีสิทธิ์ร่วง ด้าน บียู แผ่วอีก แชมป์ไทยลีกลุ้นแทบจบ เกิดอะไรขึ้นบ้าง ติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มประเด็นของฟุตบอลไทยกัน แต่ช่วงแรกนะครับ แนะนำนี่เลย เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น 15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลย ของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับ รวมไปถึงการกลับมาครั้งใหม่ของเชื่อแป้งด้วย 4 พรีเซนเตอร์นะครับ นำโดยมาดามแป้ง CEO เมืองไทยประกันภัย พร้อมด้วยดาราแถวหน้าระดับประเทศนะครับ แอนทองประสม แอปทักษอร และก็พิธีกรมากความสามารถอย่างป๊อปวราวุธนะครับ ตัวแทน 3 ประกันไฮไลท์ ประกันรถยนต์ ประกันอุบัติเหตุ แล้วก็ประกันเดินทาง ตอกย้ำความเชื่อมั่นให้ทุกคนใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ คาดไว้มั่นใจเมืองไทยประกันภัยนะครับ ติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ คลิปในช่วงแรกผมขอไปเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยนะครับคุณผู้ชม โอ้โห เรื่องของการลุ้นแชมป์ไทยลีกต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้บุรีรัมย์หวานเจี๊ยบนะครับ เมื่อผลการแข่งขันจบลงแบบนี้หลังจากทูแบงคอกนะครับ บุกไปแพ้ BG ปทุมนะครับ เกมนี้สู้กันสนุกนะ โดยเฉพาะเกมครึ่งหลังนะครับ BG เนี่ยโชว์ให้เห็นถึง passion การเล่นในบ้านเปิดเกมรุกเอาใจแฟนบอล สุดท้ายก็เป็นพี่เจชนาธิปสงกระสินนะครับ จ่ายบอลให้อิกซานหลุดไปซัดด้วยซ้ายเต็มข้อ สวยงามมากนะครับ BG ชนะ 1-0 BG ในมือที่โค้ชง้วนทำเนี่ย เอาจริงๆผลงานเขาก็โอเคนะ แต่เพียงแค่ว่าเกมนอกบ้านเนี่ยเป็นปัญหานะครับ เกมในบ้านเนี่ยไว้ใจได้ เก็บชัยชนะ ซึ่งถ้า BG อยากจะแข็งแกร่งและไปได้ไกลกว่านี้นะ ผมรู้สึกว่า BG ไม่ต้องเสริมนักเตะไทยแล้ว มันล้นทีมแล้ว ตอนนี้ไปเสริมนักเตะต่างชาติ ที่มีคุณภาพเข้ามาช่วยหน่อย ผมว่านักเตะต่างชาติของ BG ตอนนี้ที่มีอยู่มันไม่ดีพอที่จะขึ้นไปลุ้นแชมป์กับบุรีรัมย์ มันแบบเป็นพวกระดับกลางๆเท่านั้นมันยังไม่ได้เปรี้ยงขนาดนั้นน่ะ ไปเสริมจุดเนี่ย ไม่ต้องเสริมตัวไทยครับ เสริมตัวต่างชาติดีๆ จ่ายแพงๆไปเลย ผมว่าช่วยยกระดับ BG ได้ จะเอาคนมาช่วยพี่เจชนาธิปในการสร้างสรรค์เกมรุกหน่อยนะ จริงๆ ในมุมมองผมนะ ถ้า BG เสริมต่างชาติดีๆผมว่าช่วยได้ส่วนโค้ชอะ โค้ชง้วนเขาทำแบบนี้จริงๆผมว่า ถ้าเขาทำต่อเนี่ยมันก็น่าจะไปได้ต่อกว่านี้แหละเพราะผมก็รู้สึกว่าถ้า BG เอาโค้ชคนอื่นมา กว่าจะปรับตัวได้แล้วอาจจะวนลูปเดิมอีกหรือเปล่านะเพราะสไตล์ของ BG อ่ะโค้ชง้วนเนี่ยเหมาะสุดละถ้าที่ดูนะขณะที่แบงคอกเป็นแบบนี้อีกแล้วเป็นแบบนี้ทุกปีครับคุณผู้ชม พอเข้าสู่ช่วง ท้ายเลกแรก กำลังจะเข้าสู่เลข2และต้องมาเจอเกมที่ชี้เป็นชี้ตายเกมที่เป็นเกมบิ๊กแมตช์แบงคอกหลุดตลอดแพ้เมืองทองแล้วก็มาแพ้ BG เสียหายนะครับตอนนี้แบงคอกเนี่ยเตะไปแล้ว15นัดมีอยู่30คะแนน จริงอยู่ที่นำเป็นจ่าฝูงนะนำบุรีรัมย์อยู่แค่3คะแนนแต่เตะมากกว่า4นัดครับคุณผู้ชมโอ้โห เพราะว่าแบงคอกเหนื่อยแล้ว คือแบงคอกไม่มีราศีของการเป็นทีมแชมป์ไทยลีกพูดตามตรงนะครับ passion นักเตะ เล่นไปเล่นมาอึดอัดแล้วก็ที่สำคัญคือ มันไม่มีแรงกระตุ้นอะไรเลยในการที่แบบเฮ้ยคุณต้องเป็นแชมป์คุณต้องชนะนะเขาเล่นเป็นทรงๆแบบนี้เขาก็เอาตัวรอดได้แหละในการเจอทีมกลางตารางเจอทีมเล็กๆแต่พอเขาจะต้องมาลุ้นแชมป์ด้วยกันเนี่ย เขาก็เป็นแบบเนี้ยผมว่าเดี๋ยวโดนอีกนะเจอบุรีรัมย์นัดแรกของเลข2อ่ะ รอดูได้เลยนะครับคือผลออกมาแบบนี้บุรีรัมย์หวานเจี๊ยบเพราะบุรีรัมย์เนี่ยเพิ่งเตะไป11นัด แล้วเดี๋ยวเขาจะเก็บนัดตกค้างเนี่ยจังเจอราชบุรีเจอโคราชเจอ BG เจอเมืองทองเนี่ย ผมว่าบุรีรัมย์เนี่ยมีโอกาสในมุมมองผมนะ8แต้มเป็นอย่างน้อยที่บุรีรัมย์น่าจะได้8แต้มก็แซงแล้ว แซงเนี่ย นำ5คะแนนใช่ปะล่ะแล้วถ้าเจอกันเองบุรีรัมย์บุกชนะแบงคอกได้ซึ่งมีโอกาสสูงเนี่ยโอ้โหไปกลับเลยบุรีรัมย์ก็จะนำขาดเลย แต่ก็ต้องรอดูว่าบุรีรัมย์จะเก็บนัดตกค้างได้หรือเปล่านะแต่แบงคอกมันนำแค่3คะแนนเองอะผมว่า นัดตกค้างบุรีรัมย์ชนะนัดเดียวก็ คะแนนเท่ากันแล้วอะ ผมว่าแบงคอกไปพลาดลองคิดภาพถ้าเกิดเขาเก็บเมืองทองเก็บ BG ได้เนี่ยมันจะนำ9เลยนะ ใช่ป่ะ ผมว่า บุรีรัมย์ เขาจะเก็บนัดตกค้างแล้วเขาจะกลับไปเป็นจ่าฝูงเนี่ยในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้ ผมมองอย่างนั้นนะเพราะบุรีรัมย์ไม่ค่อยพลาด คือเขา รู้ว่าเขาต้องเอาชนะในไทยลีกได้ยังไงเขาโหมแป๊บเดียวเขาก็ได้แล้วบุรีรัมย์ ก็ติดตามนะครับนี่เป็นเรื่องราวของไทยลีกก็เดี๋ยวรอลุ้นกันแต่ในสุดสัปดาห์ในกลางสัปดาห์นี้เนี่ย คุณผู้ชมครับมันมีเกมที่น่าดูมากๆครับในศึกฟุตบอล AFC Champions League Elite ครับเป็นเกมศึกหยุดอาเซียน เป็น2ทีมที่เขาประกาศเลยว่าเขาเนี่ย จะเป็นเบอร์1อาเซียนยะโฮทีมยักษ์ใหญ่จากลีกมาเลเซีย เจอกับบุรีรัมย์ทีมยักษ์ใหญ่จากไทยลีกครับคุณผู้ชม นัดนี้จะแข่งในวันอังคารที่3ธันวาคมนะครับตอนนี้บุรีรัมย์เดินทางไปถึงยะโฮเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่สำคัญเขาบินตรงจากบุรีรัมย์ ไปยะโฮเลยนะคุณผู้ชมเขาไม่ต้องต่อเครื่องนะครับเพราะเขาต้องการให้นักเตะเนี่ยสะดวกสบายมากที่สุดครับ และเขาก็ พร้อมลุย ซึ่งตอนนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยถือว่ามีความพร้อมแต่ ในฟุตบอล AFC Champions League Elite ของบุรีรัมย์เนี่ยผลงานไม่ดีนะครับ แพ้รวดมา2นัด แพ้2นัดโดนไป8ลูกเนี่ยมันคือส่งผลเยอะเพราะประตูได้เสียของบุรีรัมย์มันติดลบเยอะจริงๆบุรีรัมย์กับยะโฮเนี่ย คะแนนเท่ากันนะ มี7คะแนนเท่ากันนะแต่ยะโฮเนี่ยเขาอยู่ในโซนเข้ารอบเพราะว่าเขาประตูได้เสีย ไม่ได้ ลบเยอะเท่าบุรีรัมย์ เกมนี้สำคัญสำหรับทัพปราสาทสายฟ้านะนอกจากเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีที่เป็นทีมใหญ่มาเจอกันนักเตะต่างชาติก็คุณภาพเป็นทีมที่ดีที่สุดจาก2ลีกแล้วเนี่ย ผลแพ้ชนะมันส่งผลต่อการเข้ารอบ บุรีรัมย์เกมนี้จำเป็นเลยคือห้ามแพ้ คือถ้าแพ้เนี่ยโอกาสเข้ารอบคือมันยากมากแล้วคุณผู้ชมเพราะว่ายะโฮมันก็จะหนีบุรีรัมย์ใช่ไหม แล้ว มันจะทำให้ความมั่นใจของบุรีรัมย์ตกลงไปแพ้ไม่ได้ครับคุณผู้ชมแพ้เหนื่อยแพ้โอกาสไม่ได้ไปต่อสูง ถ้ามี1แต้มเนี่ย อันเนี้ย ยังพอลุ้นใน2นัดที่เหลือเพราะบุรีรัมย์เนี่ยกับโปรแกรม2นัดที่เหลือเนี่ยพวกเขานัดต่อไปเนี่ยจะกลับมาเล่นในบ้านเจอกับอุนซานฮุนไดซึ่งอุนซานเนี่ยฟอร์มแย่ไม่มีสักคะแนนเลยนะใน AFC Champions League Elite ปีนี้ จากนั้นจะไปเยือนกวางจูซึ่งผมว่าโปรแกรมเนี่ยถ้าสมมติว่ามันเป็น timing ถ้าพวกเขาเสมอยะโฮได้หรือชนะยะโฮได้และนัดต่อไปเก็บอุนซานได้เล่นในบ้านด้วยโอกาสเข้ารอบคือสูงมากๆเลย น่าจะได้ไปต่อในรอบต่อไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดแพ้ยะโฮเนี่ย โอ้โหงานหนักรอลุ้นแล้วกันเช่นเดียวกับยะโฮ ยะโฮก็แพ้บุรีรัมย์ไม่ได้เหมือนกันเพราะมันเป็นคู่ต่อสู้กันโดยตรง เชียร์กันนะครับ YouTube RBG Sport ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมมันแน่นอนนะจะเป็นการดวลกันของ บรรดานักเตะต่างชาติคุณภาพยะโฮเนี่ยเขาก็มีตัวต่างชาติแล้วมีเคเซ่แต่เคเซ่เนี่ยไม่ค่อยได้ลง แต่ก็ตัวอื่นๆก็ยังอยู่กันครบมีอาลิฟไอมาเนี่ยตัวนี้ทีเด็ดต้องระวังนะปีที่แล้วเนี่ยยะโฮเจอ BG ยะโฮกดไป4นะคุณผู้ชมและในบ้านแฟนบอลมาเต็มความจุแล้วบรรยากาศที่ลีกมาเลเนี่ยแล้วมีฝนตกลงมาอีกเนี่ยมันไม่ใช่งานง่ายของผู้ไปเยือนบุรีรัมย์ต้องทำการบ้านให้เยอะจริงๆครับผมถ้าเกิด บุรีรัมย์เล่นใน speed ไทยลีกผมว่าไม่น่าไหว เขาต้องเล่นใน speed ฟุตบอล AFC Champions League คุณผู้ชม ผมว่าบุรีรัมย์เกมนี้ไปเล่นรับ แบบรัดกุม แล้วค่อยหาจังหวะจะดีกว่า ดีกว่าเปิดแรกเลยเปิดแรกมีสิทธิ์โดน ลุ้นกันมันแน่นอนนะครับถ้าบุรีรัมย์ชนะโอกาสเข้ารอบต่อไปของศึกฟุตบอล AFC Champions League Elite ถือว่าสดใสเลยติดตามกันเชื่อว่าแมตช์นี้เดือดแน่นอนนะครับธีราทรดวลอาลิฟไอมานโอ้โหมัน บิสโซลี่คิสพิมเจอเคเซ่นี่ ติดตามนะครับมันแน่ วันอังคารนี้อ่ะประมาณนี้แล้วกันในคลิปนี้นะครับหลังจากนี้เนี่ยนอกจากฟุตบอลลีกจะมีพวกนัดตกค้างแล้วเนี่ย ทีมชาติไทยจะรายงานตัวฝึกซ้อมนะครับวันนี้เป็นวันแรกคุณผู้ชม รายงานตัวฝึกซ้อมเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวอิชิอิก็จะทำการฝึกซ้อมนะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะเดินทางไปเจอกับติมอร์เลสเตในวันที่8ธันวาคมที่หังเดสเตเดียมเท่ากับว่าอิชิอิมีเวลาฝึกซ้อมเนี่ย ก็โอเคอยู่นะเพราะว่าเตะวันที่8น่าจะเป็นวันอาทิตย์นี่ฝึกซ้อมจันทร์อังคารพุธพฤหัสก็โอเคอ่ะผมว่าถือว่ามีเวลาเยอะแต่แค่ปัญหาของอิชิอิคือการฝึกซ้อมช่วงแรกเนี่ย นักเตะมีไม่ถึง10คนคุณผู้ชมนักเตะทีมชาติไทยจะมากันเต็มๆเนี่ยคือต้องรอหลังจบฟุตบอล AFC Champions League ก็ประมาณวันที่5ก็จะได้ตัวแบงคอกตัวท่าเรือมา ก็ตอนนี้ก็ได้ต้องใช้พวกเบนเดวิด พาทิกุตาฟสั้น สุพนัทเหมือนตาอันที่จะมาซ้อมนะ เซตนี้ไปก่อนโฟแบร์อัครพงศ์นะครับก็เดี๋ยวจะเกาะติดความเคลื่อนไหวทีมชาติไทยคุณผู้ชมแบบจัดเต็มนะครับคลิปนี้เป็นไงกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ต้องซุยนะครับที่สำคัญกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm รวมไปถึงการกลับมาครั้งใหม่ของเชื่อแป้งด้วย4พรีเซนเตอร์นะครับนำโดยมาดามแป้ง CEO เมืองไทยประกันภัยพร้อมด้วยดาราแถวหน้าระดับประเทศนะครับแอนทองประสมแอปทักษะออนและก็พิธีกรมากความสามารถอย่างป๊อปวราวุธตัวแทน3ประกันไฮไลท์ประกันรถยนต์ประกันอุบัติเหตุและก็ประกันเดินทางตอกย้ำความเชื่อมั่นให้ทุกคนใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจคาดไว้มั่นใจเมืองไทยประกันภัยติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ